เป็นวิทยาทานเก็บเรื่องตัวเลขแล้วกันก่อนจบ ให้คุณเจเจเล่า
อ่า
ประสบการณ์เป็นวิทยาทานเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเสี่ยงดวง เชิญครับ มีอะไรจะชี้แนะเรื่องประสบการณ์พวกนี้บ้าง
เรื่อง เรื่อง เรื่องตัวเลข เรื่องตัวเลขอะเหรอ
ใช่
ส่วนมากก่อนที่หนูจะถูกอะ ก็จะเหมือนมีคนมาเรียกมั่ง แล้วก็พอเราหันไป อย่างกับ อย่างกับคนขายลอตเตอรี่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่ใช่แม่ค้าเรียกนะ
อืม
เราก็จะได้ยินเสียงเฮ้ยอย่างเงี้ย
เอาหรอ
เฮ้ยแล้วเราก็หันมอง ลอตเตอรี่ก็จะลอยขึ้นมา
อืม
เราก็จะถูกแต่ปีหกสามนี่
เดี๋ยว
ลอตเตอรี่นี่แทบแทบ
ขยายความหน่อยลอตเตอรี่จะลอยขึ้นมามันลอยยังไงลมพัดหรือยังไง
ฟิวลมไงฟิวลมทำให้เห็นสะดุดตาไงสะดุดตา
คือคือตาเราอะตาตาเราจะ จะจะมองว่าใบใบไหนที่มันจะได้อะ
อืม
อ๋
ค่ะมันจะลอยขึ้นมา
อืม
อ มันจะลอยขึ้นมา
มันจะลอยยกยกเหนือ
อ่า
เหนือคนอื่นอะ
อืม
เหนือใบอื่นอะ
อันนี้เหมือนตาทิพย์เห็นเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น
อย่างเงี้ย ไม่ไม่รู้ว่าทิปไม่ทิปอะพี่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดึงให้
อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดึงให้
ืม
ใช่เขาเขาอันนี้ให้แบบเราจะเห็นว่านูนกว่าเพื่อนอย่างเงี้ย
อืมอืม อื
อ่ามันจะ
ค่ะ
ม
นูน
ที่ที่มีนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็แม่ค้าเขาก็บอกว่าช่วยซื้อหน่อย
อืม
มันเหลือเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เกิดเกิดเหตุที่มันลอยขึ้นมาเห็นอย่างนี้บ่อยไหม
อืม
ก็หกสามทั้งปีอะพี่
เห็นเห็นลอตเตอรี่ลอยอย่างนี้
แล้วก็ฝันมั่งอะไรมั่ง
เห็นแทบทุกงวดเลยเหรอถ้ามีเสียงเรียก
ใช่ใช่พี่ส่วนมากนะ
โอ้ ไม่ธรรมดา
ถ้าถ้าเราไม่ฝันเราไม่อะไร ก็ก็จะเหมือนมีคนมาเฮ้ยอย่างเงี้ย แล้วเราก็หันมองว่าใครเรียก
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็ไปเหลือบเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เงินนะพี่โชค ส่วนมากอ่ะก็จะเหลือแบบปิมปิมเท่ากับ ที่เราต้องตัด สินหรือเราจะซื้อ
อืม อืม
ค่ะแต่แต่ส่วนมากอ่ะเราจะตัดสินใจเสี่ยงโชค
อืม
แล้วก็ได้ต่อชีวิตไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ ทอง ขอทอง กับกับกับปู่เวทเนาะอันนี้ขอเอ่ยเนาะ กับปู่เวทแล้วทีนี้บอกว่าปู่หนูอยากได้ทองจังว่าอย่างงี้ก็ถูกเลขรถตัวเอง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ได้ไปซื้อทอง
ดีบทดีดีนะปู่ไม่บอกอยากได้ทองก็มาเอานี่เขาปิดไว้เต็มเลยทองเปลว
ไม่ไม่ไปซื้อทองค่ะถูกเบอร์ทอง ถูกถูกเบอร์ทองพี่
<laughs> อ่าฮะ จริงบางทีดวปู่ท้าวเวสสุวรรณเขาก็ให้สงสารไงใช่ไหมเขาจิตใจเมตตาไงเออเออเอาให้ไป
อืม ค่ะ
พอหอมปากหอมคออะไรอย่างเงี้ยเออเอาเอาไป
อืมแต่จะพอแต่เลี้ยงชีวิตนะเลี้ยงแบบว่าพอไปได้
ใช่ใช่
แต่ไม่ได้ว่าเหลือเฟือเหลืออะไรอย่างนี้
อือฮึ แต่ถ้าเรื่อง
พออยู่
นี่
ได้
ต้องต้องเจ้าแม่กัลยา
แต่เราแต่แต่เราต้องต้องทำบุญอะไรด้วย
เดี๋ยวจะเจอ
เงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
ก็จะไปประมาณนี้
ใช่
เราเหมือนเรานะคะแล้วเราก็ให้คนพิการมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อ่าฮะแต่แต่ตอนแต่
เราให้โดยที่ไม่หวังผลน่ะ
แต่ตอนนี้เราไม่ต้องไป คนพิการนะเพราะคนพิการเปราะบางได้รับแล้วหนึ่งหมื่น
อ่า ก็
เปราะบาง เปราะบางได้แล้วแล้วพี่ได้ยัง
เห็น เด็กมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยเวลาเราขายข้าวเราก็เอาให้เขากินมั่งอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ แล้วมีเข้ายังหมื่นหนึ่งอะมีคนได้ยังชลบุรีอะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอ แล้วพี่ลงทะเบียนยัง
ไม่ได้ลงจ้ะ
เอาพี่ไม่ลงเลยเหรอ
คนเขาไม่มีจริงหนึ่งสิบพอแล้ว
โอ้โห ไม่เราก็ลงแล้วเราก็มาเอามาแจกอีกอีกกระทอกหนึ่งก็ได้ใช่ไหม แล้วก็เออเหมือนเรามีเราก็ได้ไปทำบุญสร้างโบสถ์สร้างศาลาเราไม่เอาก็ไปทำบุญได้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ลงได้ เผื่อเอาไปแจก
ไม่หรอกกลัวเขากลัวเขาตรวจสอบเยอะแยะไปหมดไงเราก็เลยขี้เกียจไปวุ่นวาย
ไม่ตรวจล็อก เขาไม่ตรวจสอบหรอก
กลัวแบบ คนข้างๆเคียงๆเราบางทีไปตรวจสอบอะไรของเขาเขาก็
อ๋อ อ่าฮะ เฮ้ยพี่เป้ยพี่โชค
อืม
พี่โชค
ครับ
พี่เป้ยมาแล้วพี่เป้ยมาแล้ว
สวัสดี คุณเป้ย
<laughs>
พี่เป้ยมา
สวัสดีครับคุณเป้ยครับผม
เป้ยมาเลย
ชนวนชนวนช่องปิว มีมีส่วน เพราะว่า
อ๋อมีส่วนเหรอ
ผมโดนเตือนเขาจะขึ้นมาเขาบอกว่าขณะนี้ มีผู้ร่วมสนทนาพูดคุย เรื่อง พวกที่ใต้สะดือเยอะแล้ว เพื่อเป็นการลดการก่อวอร์ด อันจะเกิดความร้าวฉานในความรู้สึกของสังคม จึงต้องแบน <laughs> ปลิวเลย นั้นคุณเป้ยถ้ามีเรื่องอะไร พิมพ์ถ้ามันอะไรเขาเรียกว่าอะไร จะอันตรายจะอะไรไม่ไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะครับ พิมพ์ครั้งเดียวพอเมื่อวานนี้คุณเป้ยเขารัวมาหลายรอบเลย ตอนแรกผมก็ว่า
พี่โชคต้องแนะนำอย่างนี้
ผมจะไม่อ่านพอผมไปอ่านปุ๊บเอาเป็นเรื่องเลยนะ แต่ผมก็ชอบพูดตลกด้วยไง
พี่โชคพี่โชคต้องแนะนำอย่างนี้ เขียนในสมุดหนังสือไว้
<laughs>
ล่อแหลมล่อแหลม
กรุณาเอาหนังสมุดมาหนึ่งเล่ม
เออ
พี่เป้ยแปลว่าพี่เป้ยเขาเพิ่งหาเราเจอนะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
แปลว่าเขาเพิ่งหาเขาตามหาเออเขาเพิ่งตามหา
กรุณาเอาสมุดมาหนึ่งเล่มเพื่อการระบาย
พี่โจ้เจอ
<laughs> อ่ะเด็กๆใกล้จะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะรีบนอน
ไปนอนรีบนอนนอน
เพิ่งหาเจอออกครับผม
อ่ะฮะนอนพักผ่อน
ฝากแชร์บอกเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยว
คน คนข้างๆเขาจะรำคาญนะ
วันนี้ผมไลฟ์มาสองชั่วโมงครึ่งก่อนแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะมาให้เร็วขึ้นนะ
อ่าฮะ
แต่บอกบอกทุกคนนิดนึงงานงานในสวนเดี๋ยวผมจะ
อ่าฮะ
มันเด้งขึ้นมาที่หน้าผู้ติดตามอ่อนดีครับ เขาเขาก็จะดูว่าใครชอบฟังเรื่องผีเดี๋ยวมันก็ไปชวนชวนบอกบอกกล่าวกล่าวมา
ใช่ใช่
เป็นระบบ เอ ไอ
อ่าฮะ
แต่แต่ก่อนหนูมาหาพี่โชคนะหนูหนูดูมาสามช่องแล้วนะผีอ่ะ
อืม
เออ
อ่า
เออแล้วตกลงแล้วช่องไป
แต่มามาห้องเนี่ยแหละ
ไปถูกใจช่องไหน ช่องที่เจ้าของช่องเข้าชานชั้นเก้าใช่ไหม
<laughs>
ไม่มีช่อง <laughs> ไม่มีช่อง
เขาเป็น สมมติเหนือเหมือนกันนี่ค่ะเนาะ
ชานชานสมาลับ
เชียงใหม่ห้าเมตรแล้วนะน้ำ
เออใช่ใช่ติดตามป้ากำลัง
พี่โชระวังมันจะไปแม่แตงนะ
ฮะ รอดผมรอดเพราะผม
ระวังมันจะ
ผมอยู่สันเขาเข้าใจใช่ไหมสมมติเขื่อนเนี่ย ผมอยู่แบบมันก็จะมีคลองชนต่อน้ำมาเลยผมก็จะอยู่ตรงช่วงต่อจากคลองชนเข้าใจเนาะ
อ๋ออยู่ช่วง
ผมอยู่บน
ผัน พอดี
ผมอยู่บนใช่
อ่า
เป็นคันของ
นอกจากเขื่อน
คือ
นอกจากเขื่อนมีปัญหาโดนก่อน
ก็เมื่อวานไปคุยกับตุ๊ท่านบอกว่ายกเว้นเขื่อนแตก ถ้าเขื่อนแตกก็ก็คงจะลอยไปตามน้ำ
อือฮะ
<laughs> ไอตอนผมมาซื้อที่ผมก็คิดนะแต่ตอนนี้ก็นึกในใจเออมันอย่าโชคร้ายแล้วกันถ้ามันเกินเก้าลิตร
อ่าฮะ
เกินเก้าลิตรเรียบร้อย
อ่าฮะ
ถ้าสั่นสะเทือนน่ะแน่นอน
อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วไม่ไม่
คงคง
ไม่ต้องกลัวหรอกเขื่อน
คงรอดนะพี่
เขื่อนเขื่อนพี่โชคไม่ต้องกลัวแตกหรอกเพราะแม่งัดไว้
<laughs>
ใช่แม่งัดไว้
<laughs> แม่งัดเขื่อนแม่งัด
แม่งัด
ก็มันเป็นเป็นการวัดวัดบุญวัดดวงวัดอะไรนะมันพูดยากเนาะ
อ่าฮะ
แต่แรงดันน้ำก็เยอะอ๋ออย่างนี้ ต่างประเทศอะที่เขาทำระบบดีไม่ให้เขื่อนมันแตกอะ เขาจะเป็นเหมือนวงแหวนนะอยู่กลางกลางเขื่อนนะ
อ่าฮะ
ก็เหมือนบ่อปลาที่มีมีท่ออะนึกออกใช่ไหมอะไรนี้มันใหญ่ๆเวลาน้ำมันล้นเนี่ยมันก็จะออกลงไอ้ตรงรูนี้ไปเลยไง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ไอ้ที่มันแตกแตกอ่ะคือมันไม่มีมันมาทำแค่ให้ไหลออกข้างๆใช่ไหม
อ่าฮะ
ตอนนี้พอมันเยอะเนี่ยมันก็ดันไอ้ข้างๆนี่ให้
อ่าฮะ
ยาก
ปีออกไป
อ่าฮะ
ใช่
มันจริงๆมันต้องทำระบบเหมือนน้ำบ่อปลาคาร์ฟอะ ที่มีท่ออยู่ตรงกลางแล้วก็ไหลลงตรงนี้ใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ใช่ให้ไหลออกกำแพง
อือฮึ
และอย่าลืมว่ายิ่งน้ำมา
อือฮึ
ที่
มวลมโหฬารมหาศาลเนี่ย มวลหมู่มหา
ที่ที่สมุทรปราการ
ประชาน้ำมาเนี่ย
ถนน อืม
อ่าฮะ
มันแรง
ใช่
อือฮึ
ที่สมุทรปราการนะพี่โชค เขาทำถนนมาเส้นหนึ่งเลยนะเพื่อผ่านน้ำลงทะเลให้ไวอ่ะ
อือหือ
อ่าเพราะโรงงานเยอะแถวเนี้ย
อืมอืม แต่ก็
ไปพักผ่อนค่ะพี่โชคจะเข้าชาร์จแล้ว
พี่โชคจะไปเข้าฌานสมาสมาบัติขั้นเก้าแล้ว
จะจะแนะแนะนำว่า วิธีดูเลขด้วยตนเองถ้าสมาธิจิตดี ให้บอกว่าเช่นสองตัวจะออกอะไรหลักแรก เราก็ทำสมาธิอยู่ในจิตแล้วก็นึกถึงศูนย์ถึงเก้า แล้วก็บอกว่าถ้าเลขไหนจะออกขอให้ลอยขึ้นมา ลอยมาในความในในในจิตอะ
อืม
สมมติเลขนี้มัน
จิตเรา
อ่าฮะ
เป็นเป็นนิมิตลอยขึ้นมาปุ๊บอ่ะให้จำเลขนั้นไว้หลักแรกใช่ไหม
อ่า
แล้วก็หลักต่อไปหลักหน่วยแล้วก็ต่อไปด้วยหลักสิบ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิม ทำใจนิ่งๆถ้ามีเลขอะไรลอยขึ้นมาก็อันนั้นแหละครับอันนั้นแหละ นะ
อือฮึ
อันนี้จริงๆพวกนี้ถ้าสมาธิจิตดีมันเป็นไปได้นะ
อืม
ผมว่ามันง่ายยิ่งกว่า
ค่ะ
อ่าฮะ
ง่ายยิ่งกว่าไปสอย ตลับอัพของกาชาดอีกนะที่แกะแกะกล่องอัพรับแบบดูเลขอะลอยเต็มทางท้องน้ำใช่ไหมไอ้นั่นมันเยอะใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่แปลกนะไปสอยทีไรไอ้คนนู้นได้รถคนนี้ได้จักร
อืม
จักรยานยนต์อะไรต่ออะไร เอ๊ะทำไมเรา
เราได้มาม่า
เราได้แต่
ดินสอ
ได้แต่แฟบ
ของถูกๆอะ
ลูกอม
บางครั้งก็พยายามไปไปใช้สมาธิเพื่อจะเพ่งดูนะ
เออ
สมาคอขอของขอจอ ไม่เจอตัวเลขสักที
เออ
มีอยู่คราวหนึ่งผมไปสอยในงานประจำปีนครปฐม
อืม
องค์พระปฐมเจดีย์ นมัสการพระลูกรจนาฤทธิ์ โอ้ยได้เลขดีใจมากเลย คิดว่าจะเป็นรางวัลใหญ่ ยัง
อืม
ยังไม่ใหญ่ ยังไม่ใหญ่มีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เราดีใจทำไมไม่รู้ใช่ไหม
เออ อ่าฮะ เออ
จริงเป็นตัวเลขต้องรางวัลใหญ่แล้วใช่ไหม ก็ยังไม่ใหญ่นั่นน่ะ
อ่าฮะ ได้อะไรได้อะไรงานนั้นได้อะไรกระมัง
จำจำ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียง นึกในใจจะเป็นตัวเลขทำไมไอ้เราก็ดีใจนึกว่าตู้เย็นหรือรถหรืออะไรใช่ไหม ไม่ใช่
อ่าฮะ
ไม่
เออ
หลอกให้ดีใจ เนี่ยถ้าเกิดพูดในเรื่องพวกนี้ มันอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่ง ภาคเหนือเขาจะมีไอ้นี่นะ บุญสลากกพัดอ่ะ คุณตั๊ก
อ่าฮะ
คุณเจรู้ไหมบุญสลากกพัด
อ่าฮะรู้รู้ทำข้าวต้มข้าวหอมไปไง
เออ แล้วก็ปักปักเงินปักอะไรมีของในนั้น
เออ อ่าฮะ
พอไปวางวางแล้วให้พระแบบเสี่ยงดวงเอาว่าจะได้กองไหนใช่ไหม
อ่าฮะ จับเบอร์จับเบอร์จับเบอร์
แห่ต้นมะขามเข้าวัด
ประมาณนี้ พวกเนี่ย พระอาจารย์หลวงพี่ที่ผมรู้จักอะท่านบอกว่าเนี่ยแหละทำบุญพวกเนี้ยแหละเวลาจะส่งผลก็ต้องจับฉลากก่อน
เออ แล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะได้ของได้ได้เงินรางวัลได้อะไร
อือฮึ
นะครับ
อ่าฮะ
เขาเขาเรียกเส้น
อืม
และที่คุณตักไป สูงต่ำเขย่าเขย่านี่ทำบุญทำกรรมอะไรมาเลยต้องเขย่า
ไปทำบุญเกี่ยวกับ
อ๋อแถวทางเหนือเขาเขาเป็นประจำ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าชมรมใต้แสงเทียนคือบุญที่เราจะทำได้สูงสุดนี่ก็คือทำนาดูว่าเออทำเลบนภูเขาเนี่ยมัน
อ๋อ
ภูหกลูกห้าลูกสี่ลูกแต่ถ้าเริ่มพื้นที่มี
อืม
ที่ตาบอดมี
อ๋อต้องเสี่ยงก่อนใช่ไหม
เดียวที่สีแดง
เสี่ยง อืมอืม
เออว่ามันจะน้ำท่วมไหมอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม โอ้ยช่างพูดนั่นน่ะเนาะ
มันก็มี
เอาเอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มมี
แล้วก็
กระแสรบกวนจากมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ มันมีจริงๆนะมันมีเสียงอะไรซ่าๆเนี่ย
โอเคครับโอเคโอเคครับ อ่าฮะ
บ้านบ้านใครทำอะไรอ่ะโอเควันนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับยี่สิบยูสเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับทุกๆคนครับทุก
สาธุค่ะ
user สวัสดี
ฝันดี